ทุกคนครับ นี่คืออีกบูธหนึ่งที่ผมอยากจะมาดูครับทุกคนครับ นั่นคือบูธ Nissan ครับทุกคนครับ
ได้คว้ารางวัลนี้
นะครับ ตัว Serena ครับ
และผู้ที่
Nissan Serena C28 ครับทุกคนครับ
ค่ะทีมไหนบ้างและแนะนำให้คณะกรรมการ
ต้องบอกเลยว่าเฮ้ย มันมาได้ยังไงสเปคนี้ทุกคน
ทั้ง 7 ท่านของโครงการนี้ค่ะ
สเปคนี้ครับ Nissan Serena e-Power ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมให้อ่านดู
ท่านที่หนึ่งค่ะคุณอติชาคุณชวโตหรือพี่อู๋
ทุกคนครับ
สปินนาย content creator ชื่อดัง master ด้านยานยนต์และเทคโนโลยีค่ะ ท่านที่สองค่ะ คุณอูวีรยุทธ์ล้อทองพาณิชย์หรือพี่อูลิงริง Co-founder and MD จากลิงริง Production นะคะเป็นวิทยากรแล้วก็ผู้ที่อยู่กับโครงการของเรามาอย่างยาวนานเลยแหละค่ะ
ดูเนียบมาก เนียบมากทุกคนเห็น ไหม นี่ เนียบมากบอกเลยว่า เฮ้ย ตัวนี้นี่ ตัดมาเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยครับทุกคน
และท่านที่ 3 ค่ะคุณเมธิตมุกดาสิริค่ะ Head of Industry Global Business Group Facebook Thailand ค่ะ
แล้ว ผมว่าปี นี้ Nissan เขาเอาจริงเขาเอาจริงเขา เอาตัวนี้เข้ามาเนี่ย
ท่านต่อไปค่ะ คุณทวีวงศ์ประสบสารค่ะ
นะครับ
Associate Creative Director จาก Nissan Limited TBWA Thailand ค่ะ
e-Power ครับ e-Power นะครับ
ท่านที่ 5 ค่ะ คุณณัฐวุฒิชัยกรกิจ General Manager Field Sales Operation จากบริษัท Nissan มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
เจ๋งมาก เจ๋งมากนะครับเป็นประตูเลื่อนด้วย นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ท่านที่ 6 ค่ะคุณชยพัฒน์ลาสุวรรณ General Manager Fan Marketing จากบริษัท Nissan มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ถูกใจเลยอ่ะ
และสุดท้ายค่ะ คุณวิสุดาสัตยเทวา Assistant General Manager Product Marketing จากบริษัท Nissan มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ถูกใจ ถูกใจเนี่ยครับดูทุกคนครับ ทุกคนมาดูภายในครับทุกคนครับมาดู คือด้วยความที่ว่ารถ
ขอเสียงปรบมือให้คณะกรรมการทั้ง 7 ท่านอีกครั้งค่ะ
มันเป็นรถไฟฟ้านะ เนี่ยครับทุกคนมันเป็นรถไฟฟ้านะแบบมันก็แบบจะแบบอย่างเงี้ย
นะคะและลำดับต่อไปค่ะ เราจะเชิญน้องๆทั้ง
เนี่ย
6 ทีมขึ้นบนเวทีนั่นเองค่ะ
โหแบบ อ่ะปิดก่อน ปึ๊บโอ้โหเห็นไหม
และทีมแรกค่ะจะเป็นผู้ที่ชนะรอบคัดเลือกจากกรุงเทพมหานครทีมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ
หน้าต่างใหญ่มาก หน้าต่างใหญ่มากโอ้โหแบบ นี่ เป็นไง และคือนี่คือตัวสเปคญี่ปุ่นครับทุกคนครับ
ลำดับถัดไปค่ะผู้ชนะรอบคัดเลือกจากภาคกลางและภาคตะวันออกทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ค่ะ
นี่เป็นไงมีน้องหมีตัวใหญ่ๆนะครับทุกคน โห เจ๋งอ่ะ
ต่อไปค่ะผู้ชนะรอบคัดเลือกจากภาคเหนือทีมมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
ดู กรอบคอนโซลครับดูคอนโซลทำออกมาได้ลงอูแต่
และผู้ชนะรอบคัดเลือกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือทีมมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
พวงมาลัยแข็งไปสักนิดนึง ไม่นิดอะแข็งเลย นะครับ ไม่มีความนุ่มเลย เนี่ยครับไม่มีความนุ่มเลย
ต่อไปเป็นผู้ชนะรอบคัดเลือกจากภาคใต้ค่ะทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ
แต่คอนโซลแบบ นะ ทุกคน ดูง่ายสบายตาแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็น
และสุดท้ายค่ะผู้ชนะรอบคัดเลือกด้วยรางวัล
รถแบบ อเนกประสงค์เนาะ จอไม่ใช่จอหน้าข้างหน้า
Nissan e-Power Challenge Popular View ค่ะเป็นทีมที่รวมตัวกันของน้องๆทั้ง 3สถาบันค่ะ
บานหน้ากระจกมันใหญ่มาก นะครับ
คือ
นี่ครับบานหน้ากระจกใหญ่มากทุกที่นั่งครับทุกคนครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้ามหาวิทยาลัยศรีนครินทร์
นะครับทุกที่นั่งเลยครับ
และมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
นั่งสบายมากเลย
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆทั้ง6ทีมค่ะ
นะครับ
โอ้โห
นั่งสบายมาก
ตอนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ ต้องบอกว่า
และลำดับ
ไม่ใช่ไฟฟ้านะทุกคน
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณอติมารัตนพินทุรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดจากบริษัท Nissan มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขึ้นเป็นเกียรติมอบรางวัลบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ C28 ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะเบาะเลื่อนต้องเป็นแบบแมนนวลหมดเลยครับทุกคนครับ นะเนี่ยก็ต้องมีแบบว่าแบบ เนี่ย เหมือนเป็นแมนนวลปกติทั่วไปเลยครับนะ นี่นะครับ อ่ะ
และตอนนี้ค่ะทุกท่านค่ะ
โอ้ช่ องหลุมนี้ใหญ่มาก
ผลคะแนนทั้งหมดอยู่ในมือของคุณ
แต่ผมชอบที่สุดเลยชอบกระจกทุกคนเห็นไหม
ค่ะ โดยเรานะคะจะเริ่มประกาศรางวัลแรกค่ะ
ทุกคนดูกระจกครับ โอ้โห
นั่นก็คือรางวัล Nissan e-Power Challenge Popular View ซึ่งเป็นรางวัลที่มียอดวิวสูงที่สุดเลยค่ะ
นี่ฮะ ไม่มีสนุกไม่มีสรุปแล้วอะไรนะเนี่ยครับนี่ตรงนี้ก็ไม่มีครับนี่ไม่มีไฟด้วยครับทุกคน
ต้องบอกเลยว่าน้องๆได้ยอดวิวจากในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนี้ประมาณ
นะครับไม่มีไฟนะทุกคนครับ
160,000 วิวนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าน้องๆเขา go viral กันแบบสุดๆเลยค่ะ
นี่ตรงนี้
และ
กระจกเปิดปิดได้นะครับนี่
ทีมที่ได้รับรางวัล Nissan e-Power Challenge Popular View
ประมาณนี้ ผมมีมือจับ
พร้อมทุนการศึกษามูลค่า
นะครับ นะ มี
20,000 บาท
กล้อง
ได้แก่
หลังด้วยนะครับมี USB มี HDMI ด้วยนะครับมี HDMI มี USB นะครับ
ทีมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สสว และมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ เรียกได้ว่านี่เป็นการรวมตัวกันของน้องๆจากทั้ง
ช่อง มันเก็บตรงนี้ โอ้โห
3มหาวิทยาลัยค่ะและเป็นครั้งที่2 แล้วค่ะที่
เยอะใหญ่ นะครับ นะ
น้องๆได้รางวัลนะคะ Popular View
นี่มีเก็บตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นะ
น้องๆบอกว่านะคะ
ของนี้คืออะไรนี่มีเก็บตรงนี้ด้วยมันน่าเป็นพวกแบบกล่องอเนกประสงค์ใส่แว่นตาแล้วมันมี USB ด้วยนะทุกคน
เราพยายาม TikTok แล้วก็วันนี้เลยก็คือว่าจะมีเก่ง TikTok วันนี้เลยค่ะ
เนี่ยครับมี USB ด้วย
เรียกได้ว่าสามสาวของเราค่ะเก่งมากๆในเรื่องของคอนเทนต์นะคะ
โอเคเลย เฮ้ยถูกใจ ถูกใจครับถูกใจ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ ความพยายามของน้องๆค่ะ
อันนี้ก็คือถูกใจมาก
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว
นี่
ลำดับต่อไปเลยค่ะ
ตัวนี้ครับ เลื่อนออโต้ครับทุกคนโอ้โหดูเห็นไหม
จะเป็นรางวัลชมเชยค่ะจำนวน3รางวัลพร้อมทุนการศึกษานะคะ
เป็นไง อันนี้คือตอนที่นั่งสองครับโอ้เอารถเข็นขึ้นมาได้ด้วยนะครับ
รางวัลละ 20,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ทีมแรกกันเลยนะคะ
เป็นล้อ นะครับ
ที่ได้รับรางวัลชมเชยนี้
แล้วเราดูครับ
ได้แก่
นี่ ปึ๊บ นี่
ทีมจากภาคใต้มหาวิทยาลัยภูเก็ตค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ
ปิดเองแบบดึงปึ๊บ โอ้โหเห็นไหมครับทุกคน
นะคะ ยอดเยี่ยมมากๆทั้งคนเลยค่ะวันนี้เรียกได้ว่าเป็นความพยายามค่ะที่ทุกคนพยายามฝ่าฟันกันมาค่ะตลอดระยะเวลาของเลยค่ะ
โอ้โหเจ๋งอ่ะมีม่านด้วยทุกคนเนี่ยมีม่านด้วยนะครับ นี่ มีม่านเกี่ยวด้วยนะครับนะ ปึ๊บนี่เห็นไหมแล้วก็ปึ๊บ
น้องๆจากทีมภูเก็ตค่ะ มีอาจารย์คอย support อยู่ตลอดเลยค่ะ
เปิดเอง นี่
และทีมลำดับต่อไปค่ะนะคะลำดับที่2ที่ได้รางวัลชมเชยอีกหนึ่งทีมค่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะแบบ สไลด์แบบว่าแบบเห็นไหมแค่นี้
ได้แก่ทีมจาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาวิทยาลัยมหาสารคามขอเสียงปรบมือค่ะ
โอ้โห เป็นไง อันนี้คือด้านหลังครับ
โอ้โหนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งทีมค่ะที่อาจารย์คอย support ด้วยดีตลอดโครงการเลยนะคะสำหรับอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็ต้อนรับประชาชนมา
ด้านหลังซึ่งตรงนี้อาจจะ แคบเคิบหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องลองไปดูผมไม่ได้มานั่งดูแล้วกันนะครับทุกคน
Nissan เป็นอย่างดีเสมอมาเลยค่ะ
นะ แต่บอกเลยว่า
และเราจะเหลืออีกหนึ่งทีมด้วยนะคะเป็นทีมที่
เฮ้ย มันได้เว้ยมันได้
3 ที่ได้รับรางวัลชมเชย
ครับทุกคนครับมันได้
เช่นเดียวกันค่ะ และทีมที่ 3 ที่ได้รับรางวัลชมเชยได้แก่
นะจ๊ะ ทุกคนดูครับ
ทีมจากภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ขอเสียงปรบมือให้ดังๆค่ะ
โอ้โหหนัก ประตูหนักอยู่ ประตูด้านหลังหนักอยู่ครับ นะ
นี่นะคะโห
ทุกคนอ่ะ
น้องๆนะคะยืนมองหน้าเลยว่า
ไปดู บูธไหนต่ออ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อ
อะไรกันนะ อีก2ทีมสุดท้ายจับมือกันแบบมิสแกรนด์ได้เลยค่ะ
มีอะไรอีก Nissan คิก e-Power
นะคะ มงจะลงนะคะที่ทีมไหนบอกเลยว่าตื่นเต้นเช่นเดียวกันค่ะ
ก็ดูอยู่แล้วนะ เคยดูอยู่แล้วนะครับทุกคนครับ
ขอบคุณน้องๆด้วยค่ะ นะคะ
คือ
และ ลำดับถัดไปค่ะนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าจะเป็นอีก 2 ทีมที่เหลือค่ะ
ถูกใจนะถูกใจมากครับทุกคน แล้วมันคืออะไรรู้ไหมทุกคน
คือมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะและน้องๆที่ได้รางวัล
ที่ผมให้ดูตะกี้เนี้ย อี Serena ตัวนี้
Popular View นั่นเองค่ะที่อยู่กันตรงนี้นั่นเองนะคะ
เหมือนกันละแค่ 1.5 ล้าน นะ
และตอนนี้ค่ะถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วค่ะ
1.469 ล้านครับทุกคน นะ นี่
รางวัล
แบบ
ชนะเลิศอันดับที่1นะคะ
1.469 ล้านทุกคน แต่ประตูท้ายหนักนิดนึงนะครับนี่เห็นไหม
ตอนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า ทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่
นี่โหเปิดแบบว่าเปิดครึ่งหนึ่งได้ด้วย
2พร้อมทุนการศึกษา
นะครับ
30,000 บาทได้แก่
นี่
ทีมจากภาคเหนือค่ะมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
นะ มันเปิดครึ่งหนึ่งได้เว้ย
โอ้โห
ดีจังเลยนี่ เห็นไหมครับทุกคนมันเปิดครึ่งหนึ่งได้เปิ
ได้เลยค่ะนะคะต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นเช่นเดียวกันค่ะ
ดกว้างอะไรก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ตอนนี้เหลือ2 ทีมแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้เหลือ3 ทีมค่ะ
โอ้โห เจ๋งว่ะ
อันดับที่3ผ่านไปแล้วนะคะ เหลืออันดับที่2 และอันดับที่1ค่ะ
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เขาไม่ได้มาเล่นๆ
2ทีมสุดท้ายที่จะได้ลุ้นรับรางวัลตอนนี้น้องๆเริ่มสวดมนต์กันแล้วเหรอลูก
Nissan ปีนี้ครับ จุใจกันหรือยังครับ Nissan Serena นะครับ
ต่อไปค่ะ เป็นเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วค่ะและอีกหน่อยก็รอคอยเช่นเดียวกันที่จะประกาศรางวัลนี้ค่ะ
Almera นะครับ Almera ตัวน้อยๆ Almera ตัวน้อยๆตัวนี้นี่ ไม่ดูเนาะ
และลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการประกาศรางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคันละ 500,000 กลมๆแล้วกันนะครับ ไปต่อครับ